สวัสดี วันนี้อยู่เกมครับแมนนะครับ และวันนี้ <laughs> แบบทุกคนนะเรื่องการสังเกตนะ คลิปของผมอาจจะมีตอนเล่นจริงจังไม่ก็ทำบั๊กไม่ก็อะไรนะ แต่ว่าช่องเรายังไม่มีคลิปแกล้งเลยช่องเรายังไม่มีคลิปแกล้ง เพราะฉะนั้นนะเราจะมาแกล้งแขกรับเชิญสุดที่รักของเราที่เราเจอเกือบทุกคลิปนะ งั้น เราก็ไปกันเลยดีกว่ามา ดูเหมือนว่าตอนนี้ แขกรับเชิญเขาเข้าเกมนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับแขกรับเชิญเขาอยู่คนละห้องกับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ยินนะครับ ไปเข้าไปเลยครับ นี่หวัดดี เขาอยู่คนละห้องกับผมนะครับ เขาน่าจะไม่ยินผม <laughs> โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมพวกดาบพวกอะไรก่อนเนาะ ก็ใช่แหละมั้ง ก็เดี๋ยวเราจะปฏิบัติการแกล้งเพื่อนนะ ก็คือแบบ เราทำไงดีกับการแกล้งเพื่อนครั้งนี้ก่อนอื่นเราหยิบของที่แบบ OP มาก่อนอย่างเช่นพวกดาบ กับ กางเกงแล้วก็รองเท้านะ แล้วก็โต๊ะ enchant นี่สำคัญนะ อ้าวโต๊ะ enchant ต้องมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เป็นไรไม่ทันแล้ว วางโต๊ะ enchant เลย แล้วก็ตบโต๊ะ enchant เลยไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะมีอยู่แล้วอันหนึ่ง ก็ แล้วหลังจากนั้นก็ enchant ดาบ enchant อะ เฮ้ยเป็นอะไรกันครับเนี่ย เอามานะ เอ้า ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะเด้งออกไม่ก็กระตนานะครับ งั้นเราก็ต้องรอแป๊บนึงอ่ะ
โปรดทราบ
เดียวกันเลย
หยุดเล่น
ก็มาต่อกันเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้เพื่อนผมน่าจะเข้าแล้วครับ แล้วก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ เรียกว่าเป็นอะไรเดียวง่ายคือแขกรับเชิญ คนที่เคยเห็น บ่อยๆนั่นเองครับ เราจะลองเอาเสียงของเขามาให้ดูนะครับ ว่าเขาคือคนคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาเสียงเขาก่อน นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยอะ โอเคมันเป็นแค่คลิปวิดีโอเสียงสั้นๆนะ ก็คือคนคนนี้แหละครับที่ผมจะมาแกล้งเขานะ ก่อนอื่นต้อง enchant อารมณ์อะไรให้ดีก่อน นี่แปะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะเลยดีกว่านะ แล้วอันต่อไปก็ต้องมีพวกเอ็นวิวอ่ะ แล้วก็ธนูมาก่อนเลย ธนูเอาลูกต่อแค่อันเดียวก็พอนะเดี๋ยว enchant infinity นะ นี่ อ่ะให้มันเลยประมาณนี้ แล้วก็เอ้าผมเอาลูกตอกมาแทนธนูจบเลย อ่ะ จบเลยนะ ที่เหลือก็แค่พวกเอ็นวิวนะ โอเคที่เหลือก็แค่ พวกเอ็นวิวนะว่าแต่ผมลืมปิดเสียงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ปิดไปแล้วนะครับ เอ็นวิวอยู่ไหนล่ะ เอ้าผมลืมไปมันต้องกดช่องนี้ด้วยนี่ครับเอ็นวิว แล้วดูเหมือนว่าเฮ้ย ผมเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ว่ะ ผมไปดูมันได้ไหมอะตอนนี้ โหน่าดูมากเลยแล้วดูเหมือนแบบหมู่บ้านคริสต์มาสอะ ไป enchant ของต่อดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาว enchant ของก็ยาวแล้ว ไม่รู้จะดูอะไรแล้วนะ แค่นั้นแหละ โอ้อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผม enchant อะไรเรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็เราจะกลับมาแกล้งเพื่อนกันอีกครั้งไปเลย ก็ตอนนี้นะครับในที่สุดผมก็ enchant ของเสร็จแล้ว enchant ของมันโคตรยากมันยากเย็นอะไรนักหนาโอ้ยอย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้วันนึง ผมว่านะต้องปักไอ้นั่นไว้เขาถึงจะรู้อ่ะ เขาถึงจะรู้ว่าอย่าเพิ่งสู้ มันแบบว่ามัน โอ้โห คุณดูเขายิงธนูใส่ผมรัวๆเลย แล้วผมเอาไอ้นั่นมา โอ้โหจังหวะนี้ผมต้องเอาป้ายเป็นกรอบป้องกันแล้วจังหวะนี้ มาเลย ก็มาดิพลังป้ายอุ้ย knockback ด้วยใช่ไหมไปนี่ จังหวะนี้วิ่งเลยมั้งโอ้ย โอ้ยนั้นวัวนั้นวัวขอบคุณนี่ขอบคุณนะที่ knockback หนีอ้าวผมโฆษณาซวยครับอย่างนี้ซวยตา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 ย ยังไงผมก็ตายอ่ะ ผมเปิดไมค์ใน Discord ไปก่อนนะว่าโอนนาน เฮ้ยโฆษณาโฆษณาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมปิดไมค์แล้วนะ วันนี้โอ้เขายังตีผมอยู่อีกตอนนี้ โอเคผมว่าต้องเล่นทันบนแล้วปะ แต่ว่าทันผมไม่ค่อยแม่นเลยเอาไงดี โอเคโอเคโดนอยู่โดนอยู่อุ้ยดูเหมือนว่าเขามีกดสะท้อนกลับนั่นเนี่ย ผมปิดไมค์ใน Discord อยู่นะแล้วผมก็ปิดลำโพงด้วย ดูตรงนี้ เฮ้ยเฉียดตูด เฉียดตูดเลยนะเฉียดตูดเลยนะ แต่ละลูกเราต้องยิงให้คุ้มนะ หัวโผล่ โอเค เดี๋ยวนี่มันก้อนหิมะนี่หว่า แป๊บนึงนะผมขอพิมพ์ไปหาเขาก่อน ปลาหิมะอ๋อ โอเค เขาบอกว่าเล่นปลาหิมะ โอ้ว่าแต่เดี๋ยวตอนนี้เขาจักธนูมายิงผมแล้ว ฮะ โอเค นั้นวัวขอเป็นอาหารให้พี่หน่อยนะ โอเค โหดร้าย สโลว์สโลว์กดให้ผมด้วย เก็บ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 ปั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 บว่าทิ้งเห็นไหมผมอาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่าผมเพิ่งไปถอนฟันมาเลย ก็เจ็บเลย บวม นี่ไง ก็มาดีบิสโนนะเว้ยก็มาดี ก็มาดีกับเพื่อนแหละนี่แน่นี่แน่ เออ Oh my gosh อ้าวเฮ้ยทำไมธนูผมหายอ่ะ กันนะ เกิดอะไรขึ้นธนูผมหาย เฮ้ยทุกคนธนูผมหาย ธนูผมหาย โอ้ no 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 ธนูหาย โอ้ what the heck ธนูไปไหนแล้ววะ ถ้า ธนูหาย พิมพ์ไปก่อนแล้วกันอันนี้คือภาษาของเราสามคนนะคนดูอาจจะดูไม่ออก คนดูฟังไม่ออกแน่นอนเลย ภาษาของเราเองนะ คนดูบอกพิมพ์มั่วแน่นอนเลยว่ะ
ไม่แน่ใจนะ เขาถามผม ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แล้วผมก็ถาม พี่ ตำรวจข้างล่างว่า ที่ในภาพเนี้ยมีตำรวจหน้าคล้ายแบบนี้ไหม ก็บอก
โอ้ยทำไมผมพิมพ์ไม่ได้วะเฮ้ย
ก็
โอเค ประมาณนี้
แต่เขาบอกว่าต้องไปตามตัวคนที่มาให้เจอก่อน
ธนูหายอะเอาไงดีผมพิมพ์ไปว่าธนูหายนะตะกี้ ต้องเปรย์ให้ท่านผู้ชมด้วยนะ
ไม่ตอบครับแต่หลังคืนนั้นก็ โทรมา
ธนูหาย
เราลงไปชั้นล่างไปเจอตำรวจ
โอเคเดี๋ยวผมพิมพ์ต่อไปนะ โอเคประมาณนี้ ส่ง โอเคประมาณนี้ เอาล่ะ ว่าแต่นี่เรามา10 นาทีกว่าและ เราก็ได้เวลาที่เราจะมาแกล้งเพื่อน ก็ไปเริ่มกันเลยละกันนะ ซึ่งแผนของเราก็คือ อ้าว What the โอ้โอ้โอ้ what the โอเค โอ้ยผมยังไม่ทันพูด ผมยังไม่ทันพูดเลยว่าแผนคืออะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่ง มัน โอ้ my god โอ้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  no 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราขึ้นเนื้อแป๊บ ขึ้นเนื้อก็ไปดีดิ โอเค เราต้องไปหาที่เงียบๆคุย ที่สงบสงบให้เขาไม่เห็นเราอะต้องประมาณตรงนี้ ดูกินมาก่อนแป๊บนึง ก็ดูมันก่อนแป๊บนึง โอ๊ย อะไร โอเคประมาณนี้ ขึ้นไปขึ้นไป Oh baby โอเคประมาณนี้ เอาละ ผมจะแกล้งเขาแบบเบาๆก่อนแล้วค่อยแผ่แรงๆนะ เด่นเลยก็คือ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตั้งแต่ผมตัดคลิปครั้งแรกแล้วมั้งว่าผมเอาไข่ซอมบี้มา อุ้ยลืมไปนี่ตอนกลางวันนี่หว่าสวยแล้วตัว มันไล่ผมหรือเปล่าเนี่ย โอ้เขาฆ่าหมดเลยเว้ย เขาฆ่าหมดเลยนี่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 เอามาเยอะๆเลย เอาสวยแล้วสวยสวยสวยเอาสวยสวยจัดเลยตอนเนี้ยสวย อ้าว วัดผมตก มาแล้วนี่ เชื่อแล้วผ่านซอมบี้หรือไงวะเนี่ยเหมือนกับในหนังเลยซอมบี้โคตรเยอะ ก็ผมลืมบอกคุณดูไปว่ามันเกิดบั๊กนะครับ โอเคตอนแรกผมเข้ามาแล้วแต่กี้เขาออกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ งั้นเราก็ไปเล่นกันต่อเลย ก็คือแบบผมเป็นราชาปีศาจนะครับเข้าใจไหมแบบมันมีบั๊กหนึ่งอะไม่รู้ผมเป็นบั๊กอะไรนะ ผมวางไข่ซอมบี้เนี่ยดูนะคุณดูโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเขาไข่ creeper มาคุณ สวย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 เขาเอาไข่ creeper มา ก็คือผมเป็นเทพเจ้าแห่งไข่อะเพราะว่าผมวางเท่าไหร่ก็ไม่หมดคุณดูดิ64ยัง64อยู่เลยคุณ เฮ้ยมันเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้ ผมว่าผมต้องเปิดไมค์ในดิสก่อนแล้วว่ะ ฮัลโหล
อะไร
โอ้ยปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนซอมบี้เถื่อนซอมบี้เถื่อน โอเคก็ปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ วนช่วยมาหน่อย อ้าวลืมไปยังไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่า โอ้ซอมบี้ตาลีตาลาด โอ้ no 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 โอ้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  คุณเอา creeper สู้ไปก่อนยังไม่ได้เปิดไมค์คุณเอา creeper สู้ไปก่อนโอเค
โอเค
โอเค คุณ
มันแตกหมดตี
หมดตี้
ตามหมา
โอ้ยมีอีกครับ
ตามมาตามมา
โอเค
ปิดไมค์แป๊บ
ตอนนี้ก็ปิดไมค์เรียบร้อยแล้ว แล้วผมต้องตามชื่อเข้าไปว่าแต่ตอนนี้ผม เดินติดใบไม้บวกกับวิ่งหนีซอมบี้ด้วยแหละ ร้อนบัว โอ้ย creeper มา creeper creeper เฮ้ย creeper ของเพื่อนผมแน่นอนเลย
ตามหมา ตามหมา เปิดไมค์อยู่ ปิดไมค์และบายบาย
โอเค ผมว่า ผมจะนัดเจอเขาแถวๆนะหมู่บ้าน อันเก่า แต่ว่าตอนนี้มันแบบ มันเพื่อนจัดเลยซอมบี้มันวิ่งตามหลังมาเป็นฝูง โห ซอมบี้หรือว่าแกะหนีหมาป่านะ เป็นฝูง เออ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  no เออ no อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมีซอมบี้ villager จิ๋วด้วยอ้าวอ้าวอ้าวไม่ โอ้โหโอ้โหเป็นกองเป็นกอง จังหวะนี้ no no no
แตกหมดตีแตกหมดตีฉันใช้
โอเค
creeper ระเบิดปิดไมค์แล้วนะ
อ้าว นี่ไอ้หนูเอาเนื้อซอมบี้ไปกินโอ้โห อร่อย นี่ประมาณนี้โอ้ เออ no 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 ไปนะขอกินแอปเปิลทองแป๊บซอมบี้อย่ารีบร้อน เนี่ยผมคิดว่าจะเสกซอมบี้ตรงนี้แหละ มันเป็นที่นั่งบัลลังก์ จะเสกมาเป็นล้านตัวเลยอ้า อ้า อ้าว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  my god เหมือนในหนังเลยเราจะให้ซอมบี้ไปกัดคนในชาวบ้านนะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยจะปิดไมค์แล้วนะมานี่เร็วๆมานี่เร็วๆมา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 เร็วๆ
ตอนนี้ผมต้องตามเขาไปว่า เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ
ปิดไมค์แล้ว
โอเคผมเห็นเขาแล้ว เห็นชุดเกราะสีฟ้า โอ้ยโอ้ยซอมบี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นพี่บ่าว โอ้ย creeper คุณวาง creeper เลยซอมบี้มันเยอะมาก ตอนแรกมันเยอะนะแต่ว่ามันโดนแดดตาย ซอมบี้วับ ทำไมผมเจอซอมบี้วับเยอะไปเลย ก็หล่อก็สวย เฮ้ย ต่อบล็อกขึ้นต่อบล็อกขึ้นต่อ เฮ้ย ต่อบล็อกขึ้นก่อน เอาล่ะโอ้หนีซอมบี้มาตั้งเยอะแล้ว ก็เวลาแกล้งเพื่อนตา อะไรก่อนอื่นขอทิ้งขยะก่อนนะ ขยะขยะขยะทิ้งให้หมดเลยทิ้งให้หมดเลยโอเค นั่นไงเพื่อนผมก็กำลังทำอะไรอ่ะทุกคน โอเคมา ผมจะแอบย่องไปหาเขานะ จนจน จน อ้าวเขาเห็นผม ด้วยมวย
ความสัมพันธ์
อ้าวเขาเห็นผมด้วยมวย
มานี่หน่อย ปิดไมค์แล้วนะมาเร็วๆมานี่เร็วๆมานี่เร็ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อ้าวสวยสวย
ส้มน้ำหนาส้มน้ำหนา อะฮิฮิฮิปิดไมค์แล้ว
ผมตกลงมาทุกคน เดี๋ยววางซอมบี้บนเสานี้เลย เอาละ โอ้ ผมว่านะ เพื่อนคนเนี้ยแกล้งโคตรยากเลยเว้ย แต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามแล้วกันนะ อุ้ย ทำตามตัวแบบไม่น่าสงสัยก่อนนะ ถ้าเกิดเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ผมจะเอาดาบไปฟันเขาแล้วก็วางซอมบี้รัวเลยไอ้ฮิฮิอุ้ยแมงมุม อุ้ยซอมบี้ แปะจังหวะนี้ ต้องไปแล้วครับ คิปเปอร์อุ้ย ผมบอกแล้วเพื่อนคนนี้มันแกล้งยาก คิปเปอร์โอ้น้องคลิปน้องคลิปน้องเขียวน้องเขียวอย่าพึ่ง ฮันนา เอามาดิซอมบี้มาได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสกเองทำไรเฮ้ยซอมบี้ทำร้ายข้าวของตัวเอง กล้าเหรอ กล้าเหรอโอ้ยโห อ้าวสมน้ำหน้าอุ้ย โอเคผมว่าต้องหาที่หลบจ้า แค่บล็อกเดียวพอก็แอบได้แล้วซอมบี้ตัวป้องกันให้หน่อย ตัวป้องกันความอยู่รอดเลยดิ ผมว่าเพื่อนคนนี้มันแกล้งคนจากเหรียญที่คืน ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะวันนี้ เขาอยู่บนนั้นด้วย ผมว่าต้อง ไปหาเขาก่อนอันดับแรกก็คืออันดับที่หนึ่งคือไปหาเขาก่อนนะ แล้วก็เก็บดินตรงนี้ให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ creeper ระเบิดนะแล้วก็เก็บดินเก็บดินเก็บดินแล้วก็ใช่เราจะสร้างบ้านขึ้นมาหน่อยสูงสูงนิดหน่อย และเราก็จะสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆไปเลยแล้วกันนะ เว้งนะ ขอเวลาแป๊บนึงผมขอไปสร้างบ้านดินก่อน ผมว่าตอนนี้ไม่ไหวแน่นอนนะผมไปไฟตอนนี้ไม่ไหวแน่นอนเลย นี่ผมบอกแล้วผมไม่ไหวแน่นอนแต่ผมไปไฟตอนนี้นะ ผมว่าผมต้องสร้างบ้านแถวนี้แหละ ตรงนี้แหละดี การทางเดินแถวบ้านเขาอีก <laughs> ประมาณนี้บ้านจะใหญ่ประมาณเนาะ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นแล้ว เอาเข้าไป ยัง ดูนี่แหละยังไม่เลิกอีกโอเค แต่ไปตอนบ้านเสร็จ
ไปต่อเลย
ปิ้งบ้านเสร็จแล้วครับทุกคนเฮ้ย อ้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยเหรอไม่เป็นไรดาบผมมีคันน็อกแบ็กออกไป โอ้คนหนึ่ง ถ้าเขาเข้ามาเขาจะได้กินข้าวอ่ะ ข้าวยังไม่ได้สียังไม่ได้เกี่ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเป็นเมล็ดข้าวเลยอะ เอาไปข้าว แล้วหล่นใส่ตัวผมอีก อ้าวผมเบื่อว่างซอมบี้ แล้วผมเอาไข่ซอมบี้ไปตีซอมบี้มันก็เพิ่มจำนวน สวยสวยเรียบร้อย รอด เขาวางทีจบเลยนะ แต่ว่าต้องหาแบบ
เปล่าไม่มีอะไรตอนนี้เปิดไมค์อยู่นะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คนมาช่วยต่อเติมบ้านเหรอ
ใช่เลยใช่เลยเป็นคนดีไง
อุ้ยมือลั่นอ้าวแล้วมันมาหาคนนี้อีกโอ้จบ ไป ไป ผมว่าขุดดินตรงนี้ แล้วก็เอาไปเป็นที่ทิ้งขยะ ทิ้งไปเลยครับ ทิ้งไปเลย แป๊บนึงนะ ผมขอเวลาแป๊บนึง ก็มาแล้วดูเหมือนตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าตอนกลางคืนอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยว่าแต่ผมไปปรับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมไปปรับอะไรไม่รู้ มันซูมอ่ะ ถ้าเกิดเรากดย่อแล้ววางบล็อกดินอ่ะอ๋อ เฮ้ยทุกคนผมไปปรับอะไรวะเนี่ย ผมไปปรับบ้าอะไรวะเนี่ย มันแบบไม่ถนัดเลยอ่ะ โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ดินดินดินโอ้ แบบหันโคตรยากอ่ะ แค่หันนะเนี่ย อย่าเพิ่งฆ่าผมนะ ผมขอปรับแป๊บ มันหันยากมากเลยทุกคน เนี่ยประมาณนี้อ่ะได้ยัง โอ้ยังไม่หยุดอีก ผมปรับอันไหนเฮ้ยว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ ปรับตรงนั้นไม่มีอ่ะ โอ้ย ใส่ผมไปเปิดอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ มันแบบเหมือนมันซูมอ่ะทุกคน ไซบัตเทิลนี่น่าจะไม่เกี่ยวนะ เราต้องจำหรือเปล่า ลองดู มันเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ถ้าเหมือนเดิมแล้ว มันเป็นเพราะ auto jump นี่เอง อ้าว ผมตาย
ไอ้ คิดจะแกล้งฉันนะสิบอกเลยสมองอันใจฉลาดของฉันเนี่ยรู้ทันนะ รู้ตั้งแต่เราคุยกันใน Discord แล้วแกทำตัวน่าสงสัยแกนึกว่าเพื่อนอย่างฉันจะแกล้งง่ายแบบโคตรโคตรอย่างนั้นเหรอแกก็รู้ว่าฉันน่ะ3 ล้านไอคิว
ไม่เนอะ
โอเคมาปิดตัวได้กันเถอะ 3 2 1สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบุยบุย
ไม่กัน
เจอกันใหม่
บุยบุยเจอกันใหม่คลิปหน้าบุยบุย
คลิปหน้ามันน่าจะแกล้งผมหนักกว่าเดิมแน่เลยว่ะทุกคน
บุยบุย